เอาละครับ สวัสดีครับ ผมฟิลจาก Feels Game Channel เฮ้ย เปิดคลิปอยู่ เฮ้ย อย่าเพิ่งดิ โอ้ย และตอนนี้ทุกคนอาจจะ ก็อยู่กันในเกม DYSMANTLE นะครับ part นี้ part นี้ผม จะมา สรุป part ที่สิบสามกับสิบสี่นะครับ คือ ทำไมต้องสรุป เพราะผมทำวิดีโอหายไป ไอ้ที่อัดไว้หายไปครับ ก็เลยต้องมานั่งสรุปเอา จะบ้าตาย ไม่น่าทำหายเลย นี่แน่ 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 <coughs> ใน part ที่สิบสามนะครับ หลังจากที่เรามัวแต่ วุ่นวายกับเอ่อ machine gun นะครับ เราก็ถอดใจ แต่สุดท้ายผมก็ไปหาฟิลจนเจอ นะครับ เราก็เจอ กับบอสหนึ่งตัว โอ้ยเจ้าปะ เราเจอกับบอสหนึ่งตัว แต่ก็ easy easy นะครับ เออสิบสามแล้วเนาะสิบสี่ทำอะไรวะ อ๋อสิบสี่ สิบสี่ผมมาเริ่มตรงนี้ครับทุกคน สิบสี่ผมก็มาเริ่มตรงนี้ เอาอีกแล้วโอ้ย นี่เลยสิบสี่ผมเริ่มนี่เลย นี่เลยโอ้ย นี่เลย นี่เลย นี่แน่ นี่แน่อะไรล่ะ ไหนล่ะต้นไม้บังโอ้ย อ่ะ โอเค part ที่สิบสี่ผมก็เริ่มตรงนี้ครับ แล้วผมก็ plan ของผมคือ ไปเปิดเสาตรงโน้น นะครับผมก็วิ่ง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  เสียงอะไรวะ ผมก็วิ่ง วิ่ง ไปหาเสาครับ ไปหาเสากัน ไปหาเสากัน เสามันไปทางไหนวะ เออ เออนี่ขนาดไปมาแล้วนะเนี่ย ไปทางไหนง่ายวะเนี่ย ไปทางนี้แหละง่ายตามถนนไปนี่แหละ ครับเราจะไปหาเสากัน ก้อน ก้อน <coughs> คอแห้ง เป็นผง เราจะไปหาฟิลโอ้ไม่ใช่หาฟิล หาเสาวิ มอนใหม่ เราก็ได้เจอมอนใหม่โคตรโหด โหด โหด โหชิบเพงเลย มีเจอมาแล้วนะเนี่ย ไม่ใช่ตัวแรกด้วยโอ้โห อ่า ไม่ใช่ทางไหนวะ โอ้ถูกแล้วตะเลิดตะเลิด โอ้ยเนาะ หาเสาก่อนหาเสาก่อนหาเสาก่อน ไปเสาก่อนแล้วค่อยอาทิตย์แห่ นี่มุกเดิมด้วยเป็นไงเรา มันไปทางไหนตอนทีนี้ ทางนี้ไปได้ไหม ไม่ได้ ทางนี้ไปได้ไหม นี่ไปไม่ได้จริงปะเนี่ย นี่ อืม เอา กลับมาทางเดิมปะเนี่ย อ่า แหละ <laughs> แหละ เอ่อไปทางนี้ ไม่ใช่ ทางนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่ทางไหนวะ นี่นี่ไง โอ้ยอันนั้นยิงออกหน้าต่างมาได้ยังไงหหลบมุมตีหัว หลบแล้วก็ตีตีแล้วหลบแล้วตีซ้ำเป็นไงเรา โห บ้าบอ คอละครัง แล้วเราก็มาเจอกับแคมป์ไฟก่อนเลยอันดับแรกโอ้ย อ่ะ แคมป์ไฟแคมป์ไฟแล้วไปหาเสาไปหาเสาอู้ ไปหาเสา ไปหาเสา เสาก่อนเสาก่อนหวายเสาก่อน ตามอะไรกันก็ไปตามตอนนู่นไป ไม่ใช่ พี่พี่ชาย พี่ชาย พี่ชาย พี่ชายไม่โดนพี่ชาย ไม่โดนด้วยด้วย หืม ไม่ทันได้ทำอะไรเลย เออถึงสักทีโอ้โจ ต้นไม้บัง โอ้ยเนาะ มานี่สิตรงนั้นมันบังต้นไม้นะ นี่แน่ เดินเดินวิ่งวิ่งวิ่ง เอา อืม เอา อีหยังวะ วิ่งอ้อมเฮ็ดหยัง โอ้ย ตรงนี้ไปฟาร์มหนังครับ หนังกับกระดูก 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 เอาอย่าหนังกับกระดูก อุ้ยโอ้ย โอ้ย แล้วเราก็เอา ยังไม่ถึงอีก เราจะทำให้สั้นที่สุดนะครับ อ๋อ ถึงแล้วนี่ถูกแล้ว ถูกแล้ว ข้ามสะพานไป ข้ามสะพานไป โอ๊ย มันไม่โดน เมื่อกี้เนี่ยมันไม่โดน วิ่งไปโดนทำไมเรา นี่ นี่ นี่แน่ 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 อืม ไป เราจะไปให้ถึง เสา สัญญาณ นี่แน่ อืม แล้วเราก็มาถึงสัญญาณครับ สัญญาณเสา เอ่อ ตอนมาถึงครับ เสามันพัง ก็เลยได้ quest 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 หนึ่งครับ quest บอกให้เรา ไปหา steel กับไทเทเนียม โดยการที่เราไปทางทิศ ตะวันออก ไม่ใช่ ตะวันตก ของเมืองนี้นะครับ เพื่อหา โรงผลิตเหล็ก โรงหลอมเหล็กนะครับ เราก็มาทางตะวันออกตก แล้วเราก็เจอฟาร์มก่อนเป็นอันดับแรก ฟาร์มสองแปลงใหญ่ๆ นี่โอ้โห สวยงามบานตะไทย นะครับ เราก็จัดการมอน มอน แน่นอนเราซน เราหาก่อน เราก็มาเจอกับบ้านหลังนี้ครับ ภายในบ้านหลังนี้เราจะได้พบเจอกับบอส ประจำแมป ซึ่งตัวบอสไม่ได้เก่งกาจอะไรขนาดนั้น แต่ความยากของมันคือพื้นที่ที่ค่อนข้างจำกัด นะครับ ผมไม่ค่อยถนัดกับที่แคบสักเท่าไหร่ โอเค แต่ผ่าน ไปเราไปต่อ โอ้ แมปนี้มีกับดัก เยอะ โอ้ยน้อง ไอ้น้อง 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 กดผิด ทำไมมันกลายเป็นกดข้างไปได้ล่ะ กดไวโพดนี่หึ กดไวโพดนี่ กดไวโพดนี่ แบบนี้มีกับดักครับ กับดักเพียบเลย นี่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  หนึ่งในกับดัก ดูตรงพื้นครับ มันพร้อมจะหายไปเสมอ ให้ตายเถอะ โอเคไปกันต่อ แล้วก็วิ่งผ่านกับดักแบบไม่สนใจอะไรทั้งนั้น ทุบมัน ทุบมันหลบหนี วิ่งไปวิ่งไป วิ่งไป อ่า dungeon ลงไปแล้วด้วย คลิปหายไปแล้วด้วย โห ไปต่อ เราก็ทำการเดินทาง หา โรงหลอมเหล็ก ซึ่งมาถึงนี้ อาจจะถอดใจเล็กๆกูมาผิดทางปะวะ ซึ่งไม่ผิดครับถูกแล้ว ถูกแล้วแต่ยังไม่ถึงไกล สุดขอบโลกเลยทีเดียวเชียว ครับเราก็มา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 พูดอะไรอยู่นั่นแหละ จนถึง เอา เข่าตัวเร็วสักไปล่ะ สถานที่หลอมเหล็ก นะครับ มาถึงปุ๊บมันมีอันนึง เขามีให้แค่อันเดียวนะครับแล้วเขาก็แอดให้เราสร้างเอง หรือหรือหรือเต็มเต็มเฉย ให้เราสร้างเองแล้วผมก็เลยสร้างเพิ่มอีกสองอันคืออันนี้กับอันนี้นะครับ ก็คือเปลี่ยน scrap scrap อะไรนะ scrap เออนั่นแหละ ให้กลายเป็น iron แล้วก็เปลี่ยน iron ให้กลายเป็น steel พอเปลี่ยนเป็น steel เสร็จก็เปลี่ยน steel ให้กลายเป็น ไทเทเนียม นะครับ เสร็จสับผมก็ไปซ่อมประตู โอ้ยซ่อมประตูอะไรเหรอ ซ่อมเสาสัญญาณ นะครับ โอ้โหเยอะเยอะ อย่างเยอะ เอาล่ะ เรา เรามีเท่าไหร่ scrap เหลือสี่ร้อย iron เอา iron ออกอีกสักห้าสิบสิ โอ้ย มีกดยากเลย มันเลือกไม่ได้ มันเลือกไม่ได้โอเค สตาร์ทโต นะครับ เรามีไอ้นี่เท่าไหร่นะ เรามีไอ้นี่เท่าไหร่นะ นี่มันหลอมนี่ได้ด้วยนะ มานาช็อก แต่เราจะหลอมทำไมเรายังไม่ได้ใช้อะไรแบบนี้ นะครับพอเราหลอมเสร็จปุ๊บ ปุ๊บเราก็ไปซ่อมเสาสัญญาณพอเราซ่อมเสาสัญญาณเสร็จปุ๊บ นั่นคือจบ part ที่สิบสี่ครับ จบ part ที่สิบสี่เป็นที่เรียบร้อย นะครับก็ หมด อ่าและตรงนี้ คือ part ที่สิบห้า นะครับ ก็ไม่มีไม่มีอะไรแล้วมั้ง เนาะประมาณเนี่ยสรุป part ที่สิบสามกับสิบสี่ เจอบอสสองตัวลงดันหนึ่งอัน ทำ iron ได้ไม่ใช่ทำเอ่อไทเทเนียมเรียบร้อย ทำอะไรอีกอะ อ๋อ หลังจากจบ part ที่สิบสี่ครับ ผมก็เลยทำ quest จนผมไปทำ quest quest หนึ่ง quest สร้างของ ก็คืออันนี้ เขาให้เราสร้าง แผ่นพื้น สามแผ่น อ่า ผมก็ทำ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  เสร็จปุ๊บ พอทำ quest เสร็จเขา add ของให้เว้ย เป็น Inventory อันนี้นะครับ มันคือของตกแต่งบ้าน ของตกแต่งบ้าน มันก็แค่ของตกแต่งบ้าน ไม่เลย มันไม่ใช่แค่ของตกแต่งบ้านธรรมดาเท่านั้น เพราะสิ่งที่เรียกว่าเวิร์กช็อปนั้นค่อนข้างดี เวิร์กช็อปอยู่ใส่เนาะ นี่ เราสามารถสร้างเตาหลอม เอา storage block camp camp storage block เออ เป็นบล็อกที่สามารถใส่ของเข้าไปได้ แต่ เอาของออกมาไม่ได้ อ่า โต๊ะอัปเกรด ที่เราพัง ดูตามตลอดทาง เตา เตาแก๊ส เตาอบ เตาแก๊ส มันเป็นแก๊สกับเป็นอบ ใช่ไหมนะ ดูจากรูปแล้วนะ เป็นงั้น ทำอาหารได้ อันสุดท้ายนี่คือ คิดว่านะครับ มันเอาไว้ปลูกผัก มันเอาไว้ปลูกผัก ใช่ น่าสนใจ นี่อะไร เอาออก ชิ เออ ประมาณนี้ แล้วก็มีอะไรอีกอะ สิ่งที่เราทำได้เพิ่มเติมมีปืน มี มีปืน มีนู่น มีนี่ มีนั่น ก็ ประมาณนี้มั้ง จบ สิบสามกับสิบสี่ ไม่ได้มีอะไรมากมาย จะเอาอะไรตีหัวมันนะ โบะเอาให้ แล้วผมก็อัปเกรด แฉลง ไม่ใช่แฉลงสิ อันนี้ประแจเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ผมพังบ้านไปแทบจะทุกหลังแล้วครับ ตอนนี้โบ๊ะบะ โบ๊ะบะ สิ่งที่ได้คือไม้ สครับ ผมกลับไปพังบ้านหลังเก่าๆด้วย ได้อิฐแดงมา อิฐแดงก็ไม่ได้สำคัญอะไร ณ ตอนนี้ยังไม่เห็นว่าอะไรมันสำคัญ นะครับ ก็ประมาณนี้ ประมาณนี้ สำหรับ part นี้ เป็น part สรุป <coughs> โอ้ย เป็น part สรุป สิบสาม กับ สิบสี่ นะครับ ไม่น่าทำหายนะ จริงๆแล้วไม่น่าทำหาย อุ้ยอุ้ยเอาใช่ผิดอย่าง โอ้นี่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 ผมทำอันนี้มาอีกชิ้นหนึ่งโอ้โห เอาไว้ตรวจสอบ monster ใน map นะครับโอ้ โคตรเจอ แม่ยังเจ้า ยังหลาย ยังหลาย โอ้โห อะไรอีกมีอะไรอีก เออชุดชุด เราทำชุดมาใหม่ด้วย นี่ชุดหน้าร้อน นะครับ อันที่ดีที่สุดคือเพิ่ม อาวุธ สองครั้ง นะครับ ใส่เลยใส่ก่อนใส่ก่อนเออปั๊บ ปั๊บมาและอีกชิ้นหนึ่ง นี่คือ เข็มขัด มา เพิ่มอาวุธหนึ่งครั้งเหมือนกัน แต่ใส่ตรงนี้ไม่ได้ต้องใส่ในแคมป์ นะครับ มันคือมันคือมันคือมันจะทำให้พวกระเบิดเนี่ยระเบิดของเราเนี่ย เพิ่มอีกหนึ่ง เพิ่มอีกสองสีเข็มขัดนั้นเพิ่มสองเสื้อนี้เพิ่มหนึ่งเอ้ยเพิ่มสอง เท่ากับมันจะเพิ่มได้อีก สี่ตอนนี้มันห้าใช่ไหมถ้าเราใส่เข็มขัดมันจะกลายเป็นเจ็ด เรามีระเบิดทั้งหมดเจ็ดลูก ระเบิดสองชนิดกลายเป็นสิบสี่ลูกโอ้โห ยังบึ้ม บอกเลยยังบึ้ม เออว่ะแล้วปืนล่ะ แล้วปืนเป็นอาวุธชนิดเดียวกันอันนี้หรือเปล่า มันเป็นแบบเดียวกันไหม เพราะถ้าปืนเป็นแบบเดียวกันแล้วแคมไฟอยู่ไหน ดูได้หรือเปล่า เพราะถ้าปืนเป็นแบบเดียวกัน ขอที ถ้าปืนเป็นแบบเดียวกันเท่ากับว่า ปืนจะยิงได้ สามบวกสี่ ใช่ไหม เพราะมันมีจำนวนครั้งนี่ไง แต่มันไม่ มันไม่ได้บอกว่า ว่าเป็น damage แบบนี้อะ อ๋อมันเป็น damage แบบเดียวกันใช่ แต่มันไม่ใช่ เพราะอันนี้มันบอกว่าเป็น ไหนล่ะ อันไหนเฮ้อเข็มขัดน่ะ เอาเข็มขัดอยู่ไหนวะ เข็มขัดอยู่ไหนเอาเข็มขัดอยู่นี่ อืมคนละอย่างกัน นั่นก็ต้องมารอรุ่นอันนี้ อันนี้ โอเค สำหรับ part นี้ น่าจะมีเพียงเท่านี้ นะครับ part ต่อไปก็จะเป็น part ที่ สิบห้า นะครับ โอ้ยผมทำได้อีกหลายอย่างเลยไอแนวนี้ก็มี โอ้ย ผมสามารถสร้างบ้าน แล้วก็สร้างบ้านนอนได้ด้วย เดี๋ยวนะ สร้างบ้าน สร้างกำแพงก่อนเลยอันดับแรกไม่ใช่ สร้างพื้นก่อน ขอพื้นก่อน พื้นไว้ตรงนู้นได้ไหมไม่ได้ไปตรงนี้ได้ไหมไม่ได้ พื้น เอาพื้นมา เออเอาเตียงมา เอาเตียงมาเตียงอยู่ไหน เออ เออเราเราจะขึ้นเตียงยังไงทีนี้ บันไดไงครับ บันไดครับ บันไดครับหมุนบันไดแล้วก็วางมันลงไปครับ เราก็จะขึ้นเตียงไปนอนครับ เอาล่ะ เอาลุกขึ้นเห็นอย่างเดียวเนี่ย ไม่ ไม่ เตียงได้นอนรอบนอนได้รอบเดียวตี เอา นี่หยังวะอ๋อมันล็อกเป้าอยู่แม่เจ้า ไอ้หนียุ่งสิคนจะนอนนี่ อ้าว อ้าว เตียง ทำไม เอ๊ะ เตียงน่ะเตียงเอาเตียงก่อน เอาทำไมนอนไม่ได้อะเออ เออ แม่ โอ้ยไม่น่าโชว์เลยเหี้ยเอ้ย ว่าจะโชว์ซะหน่อย พอเลยพังพังพัง นี่เรื่องเลย ก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณที่ดูมาถึงตรงนี้ นะครับ ฝากกดฝากทุกคนกด ไลค์กดแชร์ กดเอ่อ follow กด subscribe กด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 ไว้ด้วยนะครับ ก็ก็ก็นั่นแหละครับ นะ แล้วเจอกันใหม่ใน part หน้า นะครับสำหรับวันนี้ สำหรับวันนี้ ฝันดีราตรีสวัสดิ์อืมไม่บางคนดูตอนเช้าไม่ได้มันต้อง สำหรับวันนี้ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ